Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
สวนนี้ทำไว้ด้วยใจรัก
สวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพาไปอยู่กับ บอนเก่า หนึ่ง ต้นนะครับ ชื่อยุทธหัตถีนะครับผม วันนี้เราจะมาชมรายละเอียดกับความงามนะฮะ ชัดๆนะฮะ นี่นี่นี่ความใหญ่ นะครับ ก่อนแรกเขาเรียก ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับยอดวิวนะครับ กับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ ที่ดูเรา คอมเมนต์เรานะครับ เราจะพยายามนะครับ ตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะฮะ สำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาสอบถามอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม สองร้อยกว่าแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนช่วยแชร์นิดนึงเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุทธหัตถีนะฮะ ฟอร์มใหญ่อยู่นะครับ นี่นี่ฝ่ามือผมกำปั้นผม นี่ เดี๋ยวให้ดู ใหญ่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปดูวิธีการปลูกแบบดำน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแบบดำน้ำด้วยนะ นะฮะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ นี่ดูความละเอียดใบสิ ใบรู้สึกว่า มีทั้งสีชมพู แล้วก็สีคล้ายๆโอรสด้วยอ่ะ เนี่ย คล้ายๆโอรสดูความละเอียดใบ เส้นใบ ใบหนานะฮะ ใบหนาอยู่ นี่สีเขียว สีเขียว กำลังเริ่มกัดนะ ใบเห็นไหมความหนานะฮะ หนามาก อันนี้ออกชมพูหน่อยๆชมพูเลื่อมๆมีแดงปลาย ดูเส้น มีความคล้ายฮกหลงนะ ดู การจะออกดำๆนะ การจะออกดำๆนี่อันนี้ออกส้มๆออกส้มหน่อยส้มแดงๆส้มอมแดง เห็นไหม มีเขียวเกล็ดเกล็ดเพชรนิดนึงนะ เห็นไหมเห็นชัดๆไหม อ่านี่ นี่ นะครับ แต่คลิปถัดๆไปเราจะมีผสมเกสรด้วยนะ นี่ไฮไลท์ทีเด็ด ไฮไลท์ทีเด็ดของเรา ไฮไลท์ทีเด็ด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยว อาจจะต้องไปเจอกับ แม่บ้านอีกทีหนึ่งนะ ผมก็ไม่เก่ง กำลังจะแตก ไม่ชัดเลยอ่ะ นี่พาไปดูต้นเล็ก พาไปดูต้นเล็ก ถ้ายังไงอยากจะมี แม่บ้านออกมาบอกรายละเอียดนะครับ ว่าชอบ การเลี้ยงแบบไหนนะครับ การดูแลเป็นยังไงอยากจะมีแม่บ้านออกมา บอกให้ดูอีกทีนะ บอนเก่าจ้า
อ่า อันนี้ก็จะเป็นสะดือนะคะ สะดือของยุทธาถีก็จะออกสีดำนะคะ แล้วก็พอเป็นกระดูกก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นใบที่กำลังกัดสีนะคะ เขาจะมีใบค่อนข้างหนานะคะ ยุทธาถี อันนี้จะเป็นใบแก่จัดนะคะ สีเขาจะออกชมพูโอรสนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็กำลังออกดอกด้วย ก้านของเขาก็จะสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพาน เส้นสะพาน
เส้นสะพานเป็นยังไง
นี่ไง
อ๋อ มีอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คนอาจจะมองไม่เห็น อ่า เส้นสะพานเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่า แต่ว่า
อ่า เห็นไหมเอ่ย
เนี่ย
เนี่ยเส้นสะพาน
ต้น ต้นเล็กเขาจะยังไม่มีเส้นสะพานเห็นไหม
คือตัวเล็กยังไม่มีสะพานนะ เดี๋ยวรอ
ต้นเล็กเขาจะก้านดำปีเลย
เดี๋ยวรองบประมาณผ่านจะมีสะพานข้าม อันนี้จะพบเจอหาได้ง่ายตามท้องตลาดไหมเอ่ย
อ่า อ่า ตัวนี้ หา ถ้าหาในตลาดไม่ค่อยเห็นนะ
พอหาได้ แต่ก็คือพอหายากอยู่
อ่า
แต่ก็พอหาได้นะครับ
ใช่ ใช่
อันนี้เลี้ยงไงเลี้ยงยากไหม ชอบแดดไหมตัวนี้
อ่า ชอบแดดรำไรค่ะ
แดดรำไรนะ
แต่ถ้าไม่มีแดดเลยมันจะออกเนี่ยจะเขียวๆอย่างนี้เลย
อ๋อ
เขียวๆปีเลย
ดินครับ ดินต้องเป็นแบบไหน ดิน ดิน
ดินก็ใช้ดินใบก้ามปูอะค่ะ
ดินก้ามปูนะ อันนี้นะ
อ่า
อ่า นี่ที่เห็นดินนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ตัวนี้เราเรายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางจากเจ้าของเดิมนะ
อืม
เพราะว่าเขากำลังออกดอกไง แต่ถ้า
อ๋อ
ถ้าเราเปลี่ยนดินอะดอกจะยุบ
อืม กำลังออกดอกใช่ไหมเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ รอรอผสมเกสร ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
อืม
ไม่เคยผสม
นะครับ ใบหนานะ
อ่า เนี่ยใบหนา มันอยู่ใบข้างหลัง
ดูด้านหลังดูด้านหลัง
ใบด้านหลัง
อย่างกับเอเลี่ยน
ก็จะจะเป็นทรงใบไทยอ่ะ เนี่ย เนี่ยดูตรงหูเนี่ย หู หู หูไม่ชิดนะ
หูจะไม่ชิดนะ หูไหนไหนชี้ดิ
เนี่ย
ชี้ให้คนเห็นหน่อย
เนี่ยเขาเรียกหู
อ๋อ หูจะไม่ชิดนะ หูตรงนี้จะไม่ชิดนะ ยุทธหัตถีนะ
อืมเขาเรียก
ชื่อเต็มนะครับ ชื่อเต็มยุทธหัตถีนะ
ก็ใครสะสมมันเก่าก็แนะนำตัวนี้เลย
โอ้ เดี๋ยวเราคลิปต่อไปนะ เราจะนี่ไปดู แอบให้ดูนิดนึง เลี้ยงแบบดำน้ำ เลี้ยงแบบดำน้ำ บางคนสงสัยว่าทำไมไม่ตายเหรอ ไม่ตายครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ มีชายชงชายชนด้วย อ่า เอากลับมาตรงนี้ก่อน
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
นะครับเดี๋ยวเราได้เจอคลิปต่อไปแน่นอนฮะ วิธีเลี้ยงแบบดำน้ำนะครับ อันนี้ก็อยู่กับต้นยุทธหัตถีนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ทุกกำลังใจที่มีให้นะครับ ทุกคอมเมนต์นะฮะ เราจะพยายามสร้างเอ้ยสร้างสรรค์วิดีโอดีๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้เชี่ยวชาญผู้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ผิดพลาดประการใดนะ เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะ แม่บ้านแม่บ้านชอบ อยากที่จะปลูก ก็พยายามหาต้นไม้เก่าๆมาให้ชมนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เจอกันนะผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะครับ